เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota นะครับ Toyota รถบ้านเครื่องเดิมสีเดิมครับ สภาพดีสมบูรณ์มากๆเลย เดิมๆบางๆทั้งคันนะครับคันนี้ กับราคาเพียง 25,000 บาทเท่านั้นเอง ราคามอไซค์ครับไปขี่กันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย พิกัดดูรถอยู่แถวโรงเรียนการบินนครปฐมครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า เบาะหนังสะอาดทั้งหน้าทั้งหลังครับเบาะไม่ขาดห้องเครื่องสะอาดเดิมคันหน้าเรียบไม่มีชนหนัก คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับ 25,000 บาทครับ กันแดดกันฝนเดินทางไกลสบาย สนใจติดต่อเจ้าของได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ